สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้กินอิ่มนอนอุ่นก็มีเมนูจานด่วนมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เครื่องปรุงของเราก็มี กุนเชียงครับ ใบกะเพรา ถั่วฝักยาว พริกขี้หนูสวน กระเทียม น้ำมันพืช น้ำปลา ซอสปรุงรสแม็กกี้ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าวิธีทำกะเพรา กุนเชียงมีอะไรบ้าง แล้วเราก็นำพริกประมาณสัก7 เมล็ดครับ กับกระเทียมสัก5 กีบมาทุบครับ ทุบโดยที่ ผมจะใส่ถุงไว้ทุบนะครับ สะดวกในการที่จะเทใส่กระทะ เวลาเราจะ เจียว พริกกับกระเทียม ไม่ต้องแหลกละเอียดมากครับพอให้แตกฮะ ทุบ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  เด็ดใบกะเพราที่เตรียมไว้นะครับ เอาไว้ในถ้วย เดี๋ยวเราไว้ใส่ ตอน ทุกอย่างใกล้จะเสร็จแล้วค่อยใส่ใบกะเพราลงไป แล้วกลิ่นใบกะเพราเนี่ยมันจะออก หอม ใบกะเพรา จริงๆแล้วใส่ใบกะเพรานี่ใส่มากใส่น้อยนี่มีผลนะครับ ใส่มากนี่กลิ่นกะเพรามันจะเยอะมันก็จะไป ทำให้รสชาติของ ผัดกะเพราเนี่ยมันจะค่อนข้างจะร้อนนะร้อนแรงนะเพราะตัวใบกะเพราเนี่ยมันเป็น พืชที่ลักษณะเหมือนพืชร้อนอ่ะ หั่นถั่วลงไปสัก 10-20 แว่นครับ อันนี้เราก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะเตรียมทำน้ำซอสผัดกะเพรานะ ใส่น้ำปลาลงไปสัก2 ช้อนโต๊ะ นะครับ ซอสแม็กกี้สัก1 ช้อนโต๊ะ เติมน้ำตาลทรายลงไป1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ หลังจากที่เรา เจียวกระเทียมกับพริกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ใส่กุนเชียงลงไปแล้ว เราก็จะเติมซอส ผัดกะเพราลงไป หลัง ทอดไข่ดาวสักหนึ่งใบ มาจ้ะกะเพราเรามาจ้ะมานี่น้ำมัน ทอดลงไปก่อนน้ำมันพืช ในกระทะ อุ่นๆแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอา กระเทียมกับพริกลงไปเจียวก่อน ไฟไม่ต้องแรงนะครับตอนเจียวกระเทียมกับพริกเนี่ย เดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อน หาลงไปได้แล้ว เอามาเลยชิบ แป๊บเดียว กลิ่นออกแรงเชียวแม่ พริกกับกระเทียมอ่ะกลิ่นออกได้ที่ละ นี่เลยครับ ใส่เข้าไป นี่ กุนเชียง เวลาเจียวกุนเชียงหอมกับ กระพริกกับ กระเทียม เราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะเพราะว่า เดี๋ยวกุนเชียงมันจะไหม้ซะก่อนเพราะว่ากุนเชียงเนี่ยมันสุกอยู่แล้วครับ โอเคอันนี้เรามาเติม ซอสกะเพรากัน ฟังเสียงชูชี เสียงดังฟังสนอหูครับผม เฮ้ย กลิ่นหอมครับ ตามด้วยถั่วฝักยาว เอาถั่วฝักยาวเสด็จแล้วเดี๋ยวเรา นี่เลยครับ ไปกะเพรา ใส่ลงไป ใส่กะเพราลงไป กิน ไปถึง3บ้าน6บ้าน เราตักกะเพราลงจานกันเลยครับ ผัดกะเพรา ทำให้เราเป็นหวัด <laughs> กินพริกกินกระเทียม ค่อนข้างจะเตะจมูกครับ นี่ครับผม กะเพรากุนเชียงราดข้าวโปะไข่ดาว1ใบครับ
กะเพรากุนเชียงง่ายๆสำหรับคนกินง่าย
กะเพรากุนเชียงง่ายๆทุกคนกินได้อร่อยจานเดียว
กะเพรากุนเชียงง่ายๆสำหรับคนกินง่าย อาหารจานเดียว